5 ราศีครับดวงจะมีของใหม่จะจับทรัพย์ใหญ่เร็วๆนี้คุณจะมีข่าวดีมีราศีไหนบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ครับ5ราศีนะครับในช่วงเดือนนี้ครับมีดวงดาวครับส่งผลนะครับกับเรือนภพเรือนหนึ่งที่มีบทบาทและความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะครับก็คือเรือนภพพันธุนะครับแปลความหมายคือบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยและก็รถ นะครับผม คนราศีทั้งหมด5ราศีเนี่ยนะดวงเนี่ยครับจะมีข่าวดีเรื่องพวกนี้นะครับเพราะดวงดาวเนี่ยครับไปสัมพันธ์ถึงเชื่อมโยงถึงนะครับก็มีทั้งหมด5ราศีด้วยกันครับได้แก่ราศีกันราศีธนูนะฮะราศี สิงห์ราศีพฤษภและก็ราศีมังกรนะครับเกณฑ์ชะตานะครับอาจจะมีบ้านที่แตกต่างกันไปรูปทรงแตกต่างกันไปหรือรถแตกต่างกันไปนะครับโดยอาศัยการวิเคราะห์จากดวงดาวนะฮะแล้วก็ลักษณะของดวงดาวนะครับเป็นแนวทางนะอันนี้เน้นนะครับ